โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมเราอยู่ช่องสีซับรวมมิตรครับวันนี้เราอยู่เกม ROV นะครับเรามาสอนเล่น Zata ให้เก่งภายใน2นาทีนะครับย้ำนะครับไม่เกิน2นาทีคอมโบง่ายๆและ เก่งภายใน2นาทีนะครับโอเคเรามาดูกันเลยครับจากการโจมตีปกตินะครับ2ครั้งแรกครั้งที่3จะกลายเป็นโจมตี passive นะครับ1 2 3 passive นะครับต่อไปเป็นคอมโบ poke damage นะครับก็คือ2 1 ตี 2 1 ตีนะครับผมให้2กับ1ชนกันนะครับ passive จะเกิดนะครับ2 1 ตี ต่อไปจะกลายเป็นคอมโบ damage ultimate นะครับผมโอเคเริ่มจากการใช้1ก่อน ulti โอเคอันนี้ง่ายๆนะครับต่อไป2 ulti แต่ย้ำนะครับว่าถ้าใช้2เราต้องบินกลับนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่บินกลับมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่มันจะวืดนะครับผมโอเคเราต้องใช้2อย่างนี้นะครับ2 ulti บินกลับ อย่างนี้นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นท่า advance หน่อยนะครับก็คือ2 1 ulti นี่แต่ย้ำนะครับ2 1 ulti นะให้ใช้ให้โดนครับพยายามใช้ให้โดนศัตรูนะครับเพราะว่ามันจะเป็นการ poke damage ให้แรงมากเลยนะครับ2 1 ulti นี่ ย้ำนะครับ2 1 ulti นี่อันนี้ว่าวนะครับอย่าไปสนใจนะครับต่อไปจะเป็นท่า advance ของ advance สุดๆเลยนะครับก็คือการใช้1 ulti แล้วก็เล็งนะครับ ulti เพราะว่าท่า2เนี่ยถามว่าทำไมถึงใช้ท่า2เพราะว่าท่า2เนี่ยมันจะมีการ slow นะครับเอาไว้ใช้สำหรับการไล่ศัตรูนะครับบางทีศัตรูเนี่ยมันใช้ flicker หนีนะครับให้เราทำอย่างนี้นะครับ1 ulti แล้วก็เล็งก่อนศัตรูมันหนีทางนี้ ulti นี่นะครับผมโอเคจบเพียงเท่านี้นะครับภายใน2นาทีนะครับไม่รู้ว่าเกิน2นาทีหรือเปล่าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายแล้วเจอกัน part หน้าอย่าลืมกด Like กดแชร์กันด้วยนะครับผมจุ๊บๆ